สวัสดีครับผม ZoLKoRn Vlog วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ แรม และ AMD RYZEN 7000 Series กับประเด็น AMD EXPO หรือว่าคำเต็มๆ Extended Profile for Overclocking คำถามหรือข้อสงสัยที่มีสอบถามกันเข้ามาก็คือ ด้วยที่ Ryzen 7000 Series มีโปรไฟล์แรมเป็นของตนเองที่ชื่อว่า EXPO ก่อนหน้านี้ทุกๆท่านจะคุ้นเคยอยู่กับ XMP ซึ่ง XMP ตามที่เราทราบกันเป็นโปรไฟล์สำหรับการ Overclock แบบอัตโนมัติ หรือว่าเป็นโปรไฟล์ที่ให้แรมวิ่งตามความเร็วสเปคที่ผู้ผลิตกำหนดมา หากอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ XMP ผมวางลิงก์เอาไว้ใน description เป็นที่เรียบร้อย แต่คราวนี้พอมาถึงยุคของ Ryzen 7000 AMD มาบอกว่ามีโปรไฟล์เป็นของตนเองก็คือ EXPO อารมณ์ก็เหมือนกันหรือคล้ายๆกับ XMP ของฝั่ง Intel แต่สิ่งที่เป็นคำถามสงสัยก็คือที่สอบถามกันเข้ามา หากว่าแรมของผมไม่ได้เป็นแรมที่มีโลโก้ EXPO แบบนี้ มีแค่โลโก้ XMP XMP 2.0 XMP 3.0 ก็ตามแต่ที่เป็น DDR5 แต่ DDR5 จะมาพร้อมกับ XMP 3.0 คำถามที่ว่าก็คือไม่มี EXPO แบบนี้ผมจะสามารถใช้งานร่วมกันกับ Ryzen 7000 ได้ไหม และสำหรับคำตอบสั้นๆเลยก็คือได้ ตรงนี้ไม่ได้มีเพียงแค่คำพูดปากเปล่าที่จะบอกว่าแรมที่เป็น XMP ก็ยังสามารถนำมาใช้งานร่วมกันกับ AMD Ryzen 7000 Series ได้ เพราะว่าผมมีตัวอย่างมาให้ดูจากแรมจำนวนมากที่วางอยู่ผิดซีนิดหนึ่งวางอยู่ตรงหน้าผม ยกตัวอย่างตัวนี้ Trident Z5 RGB ซึ่งเป็น XMP หรือแม้แต่ TT ตัวนี้ TT TUF RAM RC บัต 4800 เป็นแรมที่ไม่มีทั้ง XMP ไม่มีทั้ง EXPO ก็คือเป็นแรมที่มีเฉพาะโปรไฟล์ JEDEC เท่านั้น หรือ Ripjaws S5 จากทาง G-Skill ซึ่งก็มาพร้อมกับโลโก้ XMP แล้วก็สุดท้ายตัวนี้แรมจากทาง V-Color ในรุ่น SCC ที่มันมีแรมจริงบวกดัมมี่ซึ่งไม่มีโลโก้ XMP อะไรแต่ตัวแรมก็กำหนดมาตรฐานโปรไฟล์ผ่าน XMP ของทาง Intel ซึ่งทั้งหมดที่ผมให้ดูที่นี่บอกได้เลยว่าสามารถบูตใช้งานกับ Ryzen 7000 Series ได้ ซึ่งณเวลานี้ที่เห็นอยู่บนแท่นตรงนี้ก็เป็น Trident Z5 Neo คู่นี้ซึ่งเป็นแรม bus 6000 CL 3636 76 เมื่อเราติดตั้งแรมที่เป็น XMP ตัว BIOS ของเมนบอร์ดจะยังมองเห็นโปรไฟล์ XMP เหมือนเดิม เหมือน Ryzen 5000 Series เหมือน Ryzen 3000 Series แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้การันตีหรือรับรองว่าจะเสถียร 100% หากคุณใช้งานแรมที่เป็น XMP บางทีถ้าคุณโชคร้ายมากๆ อาจจะ XMP ไม่ขึ้นเหมือนกับที่เคยเจอบน Ryzen 5000 Ryzen 3000 อะไรแบบนี้ แต่หากว่าเป็นแรมที่มีโปรไฟล์ EXPO ซึ่งเป็นโปรไฟล์จากทาง AMD ผู้ผลิตแรมเขาจะมีการคัดมีการจูนมาว่าสามารถใช้งานร่วมกันกับ Ryzen 7000 ได้ชัวร์แน่นอน หากว่าไม่ stable ไม่เสถียรสามารถเคลมได้ แต่หากว่าใช้แรมที่เป็น XMP แล้วบอกว่าเนี่ยผม XMP บน Ryzen 7000 ไม่ขึ้น หากตัวแทนจำหน่ายหรือเจ้าของแบรนด์เขาจะเล่นแง่นิดหน่อย ก็คุณเอาไปใช้บน AMD เราไม่การันตี ซึ่งเขาสามารถพูดแบบนั้นได้ และอีกหนึ่งคำถามที่หลายท่านสงสัยก็คือ แล้วแรมที่เป็น EXPO แบบนี้เอาไปใช้บนแพลตฟอร์ม Intel ได้ไหมคำตอบก็คือได้ แต่มันจะไม่มีโปรไฟล์ XMP รวมทั้งเมนบอร์ดจากฝั่ง Intel ที่ผมลองกับ Z690 จะมองไม่เห็นโปรไฟล์ EXPO ส่วนที่บอกว่าใช้งานได้ก็คือบูตตามค่า JEDEC ได้ หรือ OC แบบ manual ด้วยตนเองก็ได้ คราวนี้จากที่ผมบอกไปว่าแรมที่เป็น XMP ก็เอามาใช้กับ Ryzen 7000 ได้ หรือแม้แต่แรมที่ไม่มี XMP ที่มีแค่ JEDEC มันจริงหรือเปล่า เรามาดูตัวอย่างกัน เริ่มต้นที่ TUF RAM RC DDR5 4008 หากเราดูบริเวณนี้ในแท็บ SPD ของ CPU Z หรือว่า CPU C เราจะไม่เห็นโปรไฟล์ XMP รวมทั้งบริเวณ SPD EXT ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรระบุ เราจะเห็นแค่ JEDEC 2004 2004 2166 1933 และตอนนี้มันบูตอยู่ที่ 2400 หรือว่า DDR5 4008 40 40 40 ซึ่งก็สามารถบูตขึ้นมาใช้งานได้ bus 4008 CL 40 Latency 78.7 ตัวต่อไปเป็นแรมที่อิงโปรไฟล์ XMP เป็น XMP 3.0 แรมจากทาง G-Skill ตัว Ripjaws S5 DDR5 5002 ก็สามารถ XMP ขึ้นตอนนี้วิ่งอยู่ 2598 หรือว่า 2,600 คูณ 2 ก็ได้เป็น 5,200 บริเวณนี้ XMP เห็นไหมว่าผมใช้งานบนบอร์ด X670E Taichi Carrara ก็สามารถใช้งานได้และ Stable ด้วย จากนั้นตัวต่อไป V-Color SCC DDR5 กล่องเหลืองๆตรงนี้เป็น bus 6,000 SPD อยู่ตรงนี้บอก XMP 3.0 XMP 6,000 3040 40 ก็บูตได้ 3040 40 latency 68.4 และนิดหนึ่งจากที่ผมลองจากที่ผมพยายามบูตบนเครื่องนี้ ปรากฏว่า แถวที่เป็น dummy เมื่อใส่เข้าไปแล้วระบบไม่สามารถบูตได้ แต่หากว่าใช้งานเพียงแค่แรมจริงๆ 2 แถวบูตได้ปกติตามที่ปรากฏบนหน้าจอตรงนี้ และอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือ Trident Z5 Neo DDR5 6000 ที่มันอยู่บนแท่นณเวลานี้นั่นเองก็คือคู่นี้ RAM Bus 6000 ซึ่งหากเราดูอ๋อไม่ใช่ อันนี้ Trident Z Neo โทษที ยังไม่ถึง Trident Z Neo ก็คือแรมคู่นี้ที่เป็นโปรไฟล์ EXPO ของ AMD เอง Trident Z5 Neo รหัส Neo นี่ก็คือเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าสำหรับ AMD มานานแล้วล่ะ ถ้าหากเป็นแรมจากทาง G-Skill ก็เราดูที่นี่ หากเราดูตรงบริเวณ SPD SPD X EXT จะเห็นว่าเป็น EXPO แทนที่จะเป็น XMP และบริเวณของ Timing Table ก็จะมี EXPO 1 3000 30 38 38 หรือมันคือ DDR5 6000 นั่นเอง อันนี้ชัวร์อยู่แล้วว่าเกิดมาเพื่อRyzen 7000 Series นะครับ Latency ที่ได้ 60.9 และสุดท้ายนี่ Trident Z5 RGB DDR5 6000 ก็บูต3,000 36 36 Latency 65 และเราจะเห็นได้ว่าบริเวณนี้ก็จะมีเฉพาะ XMP ไม่มี EXPO แต่ขอย้ำนิดหนึ่งนะว่า แม้นว่าแรมที่เป็น XMP เกิดมาเพื่อ Intel ตรวจสอบหรืออ้างอิงแพลตฟอร์ม Intel ที่ยังสามารถนำมาใช้งานร่วมกันกับRyzen 7000 Series ได้ ที่ผมจะบอกก็คือแต่ต้องเผื่อใจไว้ด้วย ใช่ว่าแรมทุกคู่ ทุกแบรนด์ ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ จะสามารถ XMP แล้วเสถียร โดยส่วนมากปัจจุบันนี้ XMP ขึ้นอยู่แล้วล่ะ แต่จะเสถียรหรือเปล่า อันนี้ผมไม่สามารถรับประกันได้ คุณต้องเผื่อใจวัดดวงเอาไว้ด้วย หากต้องการความชัวร์ว่าสามารถบูตขึ้นมาผ่านโปรไฟล์แล้ว stable หรือเสถียรแน่ ๆ ก็มองหาแรมที่มี EXPO นะครับ เพราะว่ามันเป็นโปรไฟล์สำหรับ AMD โดยตรงนั่นเอง และหากใครที่คิดว่าเออเนี่ยซื้อแรมที่เป็น EXPO แล้วจะใช้บนแพลตฟอร์ม Intel มันก็สามารถใช้งานได้นะ แต่ต้องปรับแบบ manual เนื่องจากว่าบอร์ด Intel ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิด BIOS ตัวใหม่ๆมา จะมองเห็นโปรไฟล์ EXPO ของแรมหรือเปล่า แต่ณเวลานี้มองไม่เห็นโปรไฟล์ EXPO ของแรม ส่วนบอร์ด X670 หรือบอร์ด AMD ต่างๆ ยังมองเห็นโปรไฟล์ XMP ก็สรุปสั้นๆ ง่ายๆ ตรงนี้อีกหนึ่งรอบ ณ เวลานี้ Ryzen 7000 คุณสามารถใช้แรมเดิมที่มีอยู่สำหรับคนที่เคยใช้งานแพลตฟอร์ม DDR5 มาอย่างเช่น Gen 12 แล้วย้ายมา Ryzen 7000 นะครับ หรือบางทีมองว่าแรมที่เป็น EXPO ยังตัวเลือกน้อย แล้วมองหาแรมที่เป็น XMP แล้วกันมีหน้าตา มี Heatsink มีแสงสีตามที่เราชอบก็ยังสามารถใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดเอาชัวร์เอาสบายใจ แรมที่เป็น EXPO แน่นอนกว่าอยู่แล้วก็มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกเช่นเดียวกัน ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่ผมบอกไปว่า XMP คืออะไร แล้วทำไม AMD จะต้องมีลุ้น จะต้องวัดดวงเกี่ยวกับเรื่องของ XMP ติดตามได้จากลิงก์ใน description นะครับ ตรงนี้คิดว่าน่าจะเคลียร์นะสำหรับใครที่ระแวงหรือกลัวกันอยู่ว่า แรม XMP จะใช้กับ Ryzen 7000 ได้ไหม หรือใช้กับบอร์ด X670E X670 B650 ได้หรือเปล่า คำตอบก็คือยังใช้งานร่วมกันได้นะครับ แค่นี้แหละ หรือว่าหากมีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Ryzen 7000 หรือเรื่องอื่นๆ ก็ แนะนำทิ้งคำถามต่างๆ เอาไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ส่วนเทปนี้แค่นี้แหละขอบคุณที่ติดตามชมแล้วเจอกันครับผม บายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.